สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในรายการพระคำนำชีวิตนะครับ วันนี้จะเป็นเรื่อง 69 นะเรื่องที่ 69 นะครับในลูกาบทที่ 7 ข้อ 11 ถึง 17 ลูกาบทที่ 7 ข้อ 11 ถึง 17 นะครับเป็นเรื่องของพระเยซูทรงเรียก บุตรแม่ม่ายที่นาอินให้เป็นขึ้น ก็คือให้เป็นขึ้นจากตายนะเมื่อพระเยซูเสด็จไปที่ เมืองนาอินนะเมืองหนึ่งก็คือเมืองนาอิน แล้วก็มีคนเนี่ยหามศพ บุตรชาย เพราะว่าบุตรชายเสียชีวิตก็เดินผ่านพระเยซู พระเยซูก็สงสารแล้วก็ ทำให้เด็กชายคนนี้ฟื้นขึ้นมานะแน่นอนที่สุด สภาพของ หญิงม่ายนะพระคัมภีร์บทที่บอกว่าเป็นหญิงม่าย นะหญิงม่ายสภาพของหญิงม่ายคืออะไรโอเคสามีไม่มี บ่งบอกถึงสถานภาพทางสังคมที่ถูกลดระดับลงมานะเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยอาจจะนะไม่สะดวกหรือไม่สามารถที่จะทำ มาหากินหรือประกอบอาชีพได้เหมือนผู้ชาย นะความสำคัญก็ลดลงมาแล้วก็ ความเป็นอยู่ก็จะลำบากมากขึ้นนะเพราะว่าไม่มีสามีที่จะคอยดูแล แล้วประจวบเหมาะกับบุตรชายของตัวเองตายอีกนะครับก็ double <laughs> สามีตายไม่พอนะบุตรชายก็ตายอีก ทำให้ความรู้สึกของหญิงม่ายเนี่ยรู้สึก มันขาดไปหมดเลยนะทุกอย่างมันว่างเปล่าไปหมดนะ หญิงม่ายคนนี้อาจจะตั้งความหวังว่าเฮ้ยลูกชายคนนี้อาจจะมาช่วย ทำมาหากินแล้วก็ช่วยเลี้ยงดูนางให้สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้แต่ว่าลูกชายก็กลับมาเสียชีวิตลงอีกคนหนึ่ง นะเมื่อพระเยซูเดินผ่านไปก็รักษาชาย คนนี้ขึ้นมา ถ้าเราเป็นหญิงม่าย นะแน่นอนที่สุด เมื่อพระองค์ทรงรักษาชายเนี่ยความชื่นชมยินดีเกิดขึ้นกับนางแน่นอน นะก็เป็นภาพอีกภาพหนึ่งที่พระคัมภีร์เปรียบเทียบถึงชีวิตของเราก่อนที่เราจะรู้จักกับพระเจ้า นะก่อนที่เราจะรู้จักกับพระเจ้าเรามีสภาพแบบไหน บางคนอาจจะหมดหวังนะหมดหวังในชีวิตเศร้าโศกเสียใจ ผิดหวังในเรื่องความรักผิดหวังในเรื่องของธุรกิจผิดหวังในเรื่องครอบครัว อาจจะเป็นอยู่ในสภาพเหมือนหญิงม่ายคนนี้ก็คือว่า ไม่มีเหลือไม่มีอะไรเหลือนะหมดอาลัยตายอยากนะคนที่คิดว่าน่าจะเป็นที่พึ่งได้ ก็จากไป นะแต่เราขอบคุณพระเจ้า พระเยซูก็รักษาบุตรของหญิงม่ายนะเช่นเดียวกันพระองค์ก็นำเราออกจากปัญหาแบบนั้น นำเราออกจากปัญหาแล้วก็มาสู่ความชื่นชมยินดีในพระเจ้า นะ ถามว่าปัญหาหมดไหมนะปัญหาไม่ได้หมดนะครับ โอเคบางคนปัญหาครอบครัวก็ยังมีอยู่บางคนปัญหาเรื่องเศรษฐกิจก็ยังมีอยู่บางคนปัญหาเรื่องสุขภาพก็ยังมีอยู่แต่ว่าเมื่อพระเยซูเข้ามาในชีวิต นะ พระองค์ นำเราก้าวข้ามปัญหาได้ นะถามว่า บุตรชายของหญิงม่ายเป็นขึ้นมาจากความตายแล้วสภาพอาจจะไม่ได้ดี หน้ามือเป็นหลังมือนะอาจจะ เผชิญกับความทุกข์ยากลำบากบ้างเหมือนกัน นะแต่สุดท้ายหญิงม่ายว่าก็ยังดีที่มีลูกชายใช่ไหมมีลูกชายก็คอยดูแลคอยที่จะมาดูแลตัวเองนะเช่นเดียวกันครับสภาพชีวิตของเราเมื่อเรารู้จักกับพระเจ้าก็ไม่ได้หมายความว่าปัญหาเหล่านั้นมันจะหมดไป นะสุขภาพอาจจะยังมีโรคประจำตัวอยู่อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่แต่ว่าโดยพระเจ้าเราสามารถที่จะมีชีวิตแล้วก็มีสันติสุขนะคำนี้เป็นคำที่สำคัญ นะสิ่งที่แตกต่างระหว่างคนที่เชื่อกับคนที่ไม่เชื่อก็คือคำว่าสันติสุข คนที่เชื่อในพระเจ้าคนที่มีในพระเจ้าจะมีสันติสุข นะถึงว่าจะเผชิญปัญหาต่างๆมากมายยังไงก็ตามเนี่ยก็ยังมีสันติสุข นะเพราะนั้นเราขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าประทานสันติสุขให้กับเรา แล้วก็ประทานกำลังให้กับเราที่จะ ผ่านสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้นะก้าวข้ามสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้โดยพระเจ้านะผู้ทรงเสริมกำลังเรานะขอพระเจ้าอวยพรครับ